เลิกกันเถอะ เธอทอดขนมเราแตก
เปิดตำราโบราณทำขนมชะมด
ขนมโบราณสมัยสุโขทัยใช้เสี่ยงทายว่าคู่รักคู่เนี่ยจะอยู่กันยืดไหม
ที่ เริ่มจากเอาถั่วทองแช่น้ำข้ามคืน
แล้วเอามานึ่งจนสุกมาบดแล้วปรุงรสด้วยพริกไทยและเกลือนำมาโขลกให้ถั่วมีความเหนียวจนปั้นได้เป็นลูกกลมๆเอาสามลูกมาติดกันแบบนี้
นำ แล้ว ปั้น แล้ว
เดี๋ยวเราจะเอาไปชุบแป้งทอดกันค่ะ
นี่
โดยแป้งเนี่ยก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว
ผสมจนเข้ากันแล้ว จากนั้นตอกไข่แล้วนวดให้เข้ากัน
กะทิเอาไปตั้งไฟให้แตกมัน
แล้วค่อยๆเทใส่แป้ง
นวดเข้ากันแล้วแป้งจะมีความเหนียวหนืดขนมชุบแป้งแล้วเอาไปทอด
นำขนม ตอนนี้ต้องคอยระวังอย่าให้แตกหรือให้หลุดจากกันเชียวนะ
เพราะมันมีความหมาย
ถ้าทอดแล้วแตกจะหมายความว่า
ต้องเลิกกันก็มีลูกยากมากถ้าติดกันสามลูกสวยแบบนี้
ไป แต่ แสดงว่าอยู่กันยืด
รอจนขนมเย็นแล้วเอามาอบควันเทียนให้หอม
เสร็จแล้วขนมชะมด
แต่ถ้าเสิร์ฟในงานแต่งเอาไม้มาปักแล้วห่อด้วยแหไข่แบบนี้ชาติจะออกเค็มนิดๆ feel เหมือนมันบดอยากรู้ว่าแฟนเป็นเนื้อคู่ไหมแฟนทอดขนมชะมดดูสิคะ
ต้อง รส ให้ ใคร ลองให้แฟน